มันเกิดขึ้น หากว่าครั้งหนึ่งนุไม่เคยเกิดร่วมภพชาติกับเขา ไม่เคยเป็นลูกหลาน พวกเขาก็คงจะไม่ติดตามมา ให้นุได้เข้าไปทำบุญ ซึ่งในวันนั้นที่นุได้ตัดสินใจ เพื่อที่จะเปิดถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้ปรากฏภาพของกลุ่มคนชุดขาว ที่ยืนอยู่หน้ารูปปั้นให้นุได้เห็นอีก สิ่งที่พวกเขากำลังสื่อบอกกับนุว่า ภารกิจครั้งนี้ มันขึ้นอยู่ที่จิตใจนุเท่านั้น เหมือนกับแก้วที่แม่ย่าละอองดาวท่านได้ปล่อยเข้ามาในใจ ราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกดำเนินไปด้วยจิตและใจของนุเท่านั้น ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาที่นุจะต้องปฏิบัติและไม่โอนเอ็นอ่อนไหวไปกับอารมณ์ใดๆ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นหรือใครที่เข้ามา ก็ขอให้ตั้งมั่นในภารกิจ ซึ่งในครั้งนั้นทำให้นุเข้าใจว่าเรื่อง